ครับเปิดราคางัวท้องครับประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ตัวหน้าพี่น้องนี่เป็นงัวท้อง สามถึงสี่ เดือนครับ ผสมตัวบามันรับจ้างผสมไว้ครับ นะครับ ท้ายสูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบครับผมวัดเรียบร้อยครับ นะฮะเป็นงัวท้องที่สองครับ กับพ่อพันธุ์บามันรับจ้างผสมไว้ครับ ตรวจท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับ สามถึงสี่ เดือนชัดเจนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับท้อง ประกันท้องประกันตำหนิครับ งัวอยู่ตะการพืชผลบ้านดอนงัวครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า สาม สอง เก้าครับโทรมาพูดมาคุยกันได้ครับผม นะครับ ยาวดีนะครับแม่นี่ครับ จมูกโปฉีกบแวงครับผมนุ่มซีบมีติงครับ กีบเล็บขอเท้าปกติครับ หางลึกเครื่องดำ นะฮะแข้งขาดีครับผมประกันให้ครับ หมื่นแปดพันห้าร้อยครับส่งฟรีให้ร้อยกิโลครับ นะครับ ครับตรวจท้องมื้อนี้วันที่สิบแปดสิงหาครับ ผลเป็นยังไงครับคุณหมอ
ครับท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ชัดเจนเลย
อายุครรภ์
หัวกะโหลก ประมาณสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าเนาะครับเนาะ
อืมข้าง
อ๋อ โอเคครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าครับเดี๋ยวเบิ่งตัวงัวครับผม นี่ฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม สามเดือนกว่า